สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิตป้อมอาสา ดิฉันนางสาวภูริชญา รัตนสุนทรศิริ อยู่ห้องม.5/8 เลขที่ 18 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ดิฉันได้ทำการศึกษาค้นคว้ามา ในหัวข้อเรื่องวิวัฒนาการของศาสนาค่ะ วิวัฒนาการของศาสนานะคะ ไม่ว่ายุคสมัยใดมนุษย์ต่างก็ต้องให้ตัวเองมีความสุข ความปลอดภัย และมีชีวิตยืนยาว จะทำอะไรก็ต้องทำตามจุดหมายดังกล่าว อันเป็นที่มาของการนับถือศาสนา โดยมีวิวัฒนาการดังนี้ค่ะ 1นะคะ วิญญาณนิยม มนุษย์ในสมัยดึกดำบรรพ์นะคะ ยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อย จึงคิดและเชื่อไปตามความรู้ของตน เมื่อเห็นสิ่งต่างๆที่มีลักษณะแปลกๆ ยกตัวอย่างเช่น ก้อนหินเปลี่ยนสี ก้อนหินมีลักษณะผิดปกตินะคะ จึงคิดว่ามีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งเรียกว่ามนะ จึงเกิดการเคารพนับถือมนะขึ้นมานะคะ ต่อมาจึงเกิดหมอผี ซึ่งเป็นบุคคลที่จะอัญเชิญพลังวิเศษของมนะออกมาในตามจุดประสงค์ต่างๆ ค่ะ 2นะคะ ธรรมชาติเทวานิยม ต่อมานะคะ มนุษย์ได้ทำความเข้าใจในเรื่องของวิญญาณ ซึ่งได้ทำความเข้าใจว่าวิญญาณนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์ และเรียกวิญญาณว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ที่เรียกกันว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือผีบ้านผีเรือนค่ะ 3นะคะ เทวานิยม ในสมัยต่อมานะคะ มนุษย์บางพวกมีความคิดว่า เทพเจ้าต่างๆ น่าจะมีฐานะสูงต่ำลดหลั่นตามกันมา พวกที่มีความเชื่อดังกล่าวยังมีความคิดแตกต่างกันออกไป บางคนมีความเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลายองค์ และเชื่อว่ามีเทพเจ้าสูงสุดดุจพระราชา ยกตัวอย่างเช่นพระศิวะนะคะ เทพเจ้าแห่งการทำลาย และเป็นเทพเจ้าสูงสุดในไสยวนิกายค่ะ 4นะคะ อเทวานิยม ในเวลาต่อมานะคะ มนุษย์บางคนนะคะ มีความเชื่อว่าเทพเจ้าสูงสุดที่เชื่อกันนั้นไม่มีจริง มีแต่มนุษย์นะคะที่คิดขึ้นมาเอง เห็นได้จากคุณลักษณะต่างๆของเทพเจ้า เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ความจริงทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ความเชื่อนี้นะคะเรียกว่าอเทวานิยม คือการที่เชื่อในกฎของธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กฎธรรมชาติปรากฏการณ์ฝ่ายวัตถุ เช่น การที่ดอกบัวบานในตอนกลางวัน และหุบในตอนกลางคืน ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ